สวัสดีครับ วันนี้จะมาแนะนำเพจรับแลกค่าโทรเป็นเงินสดนะครับ ชื่อเพจก็จะตามนี้เลยนะครับ ค้นหาใน Google ก็ได้นะครับ YouTube ก็มี เดี๋ยวจะทิ้งลิ้งก์ไว้ใต้คลิปนะครับ นี่รีวิว สูงถึง หนึ่งร้อยเจ็ดสิบ คนที่มีรีวิวก็มีนะครับ ล่าสุดก็เมื่อวานนี้ โอนไว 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 โอนไวอะครับ หน้าเพจก็จะเป็นอย่างนี้นะครับ ทักมาได้เลย มีทีมงานรอตอบอยู่นะครับ ยี่สิบสี่ ชั่วโมง ตอบเร็วมาก ผู้ติดตาม แปดพัน นะครับ โปรดระวังด้วยนะครับ มิจฉาชีพเยอะช่วงนี้ เพจปลอมนี่บึ้มบั้ม ก็เลยมาทำคลิปเพิ่ม สามขั้นตอนง่ายๆนะครับ มีค่าโทรอยากแลกเข้าบัญชี ติดต่อแอดมินรอตอบ ยี่สิบสี่ ชั่วโมง ทำการแลกเปลี่ยนสำเร็จ รับเงิน เท่านั้นครับ ง่ายมาก สำหรับคนที่มีค่าโทรอยากแลกเข้าบัญชีนะครับ ทักมาได้เลย เข้าบัญชีธนาคารหรือ Wallet ก็ได้นะครับ อย่าลืมทักมานะครับ ถ้าสนใจแลกค่าโทรทักมาได้เลยครับ รอตอบอยู่ ขอบคุณมากครับ